สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารัก วันนี้นะคะครูติ๊กหรือครูธนภร มั่นสิงห์นะคะ ก็จะกลับมาสอนวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าของเรา เราก็ยังเรียนบทที่สี่อยู่นะคะ ในเรื่องร้อยละ ซึ่งในเรื่องร้อยละนี้วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนโจทย์ปัญหาการลดราคา ซึ่งครูติ๊กเคยสอนความหมายของการลดราคาแล้วว่าการลดราคามีความหมายว่าอย่างไรงั้นวันนี้เรามาดูโจทย์ปัญหากันนะคะ ค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ติดราคาเสื้อ แปดร้อย บาท ลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ลดราคากี่บาท วิธีทำก็นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนก่อนนะคะ ก็คือติดราคาเสื้อ แปดร้อย บาท ลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ลดราคาเสื้อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณกับ แปดร้อย นะคะ ใช้การตัดทอนเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ แปดร้อย ตัดทอนกับ หนึ่งร้อย ก็จะได้ แปด ถูกไหมคะ ก็จะได้ข้างตัวเศษก็จะเหลือ สิบห้า คูณ แปด นะคะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าคำตอบข้อนี้ได้เท่าไหร่ ใช่ค่ะ คำตอบมันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพราะฉะนั้น ลดราคาเสื้อข้อนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เด็กๆคิดกันได้ไหม ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สองเลยค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ติดราคาพัดลม หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ลดราคาพัดลมกี่บาท เหมือนเดิมค่ะ วิธีทำ เราก็นำสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ลงมาเขียนก่อน คือติดราคาพัดลม หนึ่งร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ลดราคาพัดลม เศษ สิบส่วนหนึ่งร้อย คูณกับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหมือนเดิมค่ะ ใช้การตัดทอนเศษส่วนนะคะ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัดทอนกับ หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะได้ สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเศษก็จะเหลือ สิบคูณสิบสี่ นะคะ คำตอบได้เท่าไหร่คะ ค่ะ คำตอบข้อนี้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นราคาพัดลมที่เราลดของข้อนี้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สามค่ะ สำหรับตัวอย่างที่สามนะคะ จะไม่เหมือนตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สามนะคะ คือติดราคาตู้เย็น เจ็ดพันสองร้อย บาท ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ โจทย์ข้อนี้ถามว่าผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินกี่บาท นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนเหมือนเดิมค่ะ ติดราคาตู้เย็น เจ็ดพันสองร้อย บาท ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ลดราคาตู้เย็นก็คือเศษ ยี่สิบส่วนหนึ่งร้อย คูณกับ เจ็ดพันสองร้อย เหมือนเดิมค่ะ ตัดทอนเศษส่วนนะคะ ตัวเศษก็จะเหลือ ยี่สิบ คูณกับ เจ็ดสิบสอง นะคะ คำตอบได้เท่าไหร่คะ คำตอบข้อนี้คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ แต่ว่า ที่เราคิดได้คือเป็นการ เป็นราคาที่ลดของราคาตู้เย็นนะคะ แต่โจทย์ต้องการทราบว่าผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินกี่บาท ผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ก็เอาจากราคาที่ติดไว้คือ เจ็ดพันสองร้อย ลบกับราคาที่ลดนะคะ คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ช่วยกันคิดหน่อยค่ะว่าข้อนี้คำตอบได้เท่าไหร่ คำตอบที่ได้ข้อนี้นะคะ คือ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหม ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สี่เลยค่ะ ติดราคาโคมไฟ แปดร้อยห้าสิบ บาท ลดราคา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินกี่บาท เหมือนเดิมค่ะ นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนก่อนค่ะ ติดราคาโคมไฟ แปดร้อยห้าสิบ บาท ลดราคา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ลดราคาโคมไฟก็คือ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ แปดร้อยห้าสิบ ใช้การคูณเศษส่วนเดิมนะคะ ก็คือ สิบสอง คูณ แปดร้อยห้าสิบ แล้วหารด้วย หนึ่งร้อย คำตอบได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่ค่ะ คำตอบข้อนี้คือ หนึ่งร้อยสอง บาท แต่ หนึ่งร้อยสอง บาทคือราคาโคมไฟที่ลดนะคะ แต่โจทย์ถามว่าผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ก็คิดเหมือนเดิมค่ะ ผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินก็คือนำ แปดร้อยห้าสิบ บาท ก็คือราคาที่ติดไว้ ลบกับราคาที่ลดก็คือ หนึ่งร้อยสอง บาท คำตอบที่ได้คือ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทค่ะ ทำถูกไหมคะเด็กๆ อ่า เมื่อเราเข้าใจตัวอย่างสี่ตัวอย่างที่ติ๊กสอนในวันนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด หน้า สี่สิบ ในหนังสือเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ทำใส่ลงในสมุดการโรงเรียนของเรานะคะ ข้อหนึ่งใหญ่ซึ่งมีสี่ข้อย่อยนะคะ แสดงวิธีทำเหมือนที่ครูติ๊กทำให้ดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย